เห็นไหมอันนี้ยาวอันนี้ยาวอ่าผมมาให้ดูข้างหลัง ข้างหลังสั้น นะไม่ใช่เป็นคนหลังยาวเป็นคนหลังสั้นนี่ นี่ครับเห็นไหมอันนี้ขอบสั้น เป๊ะเลยแต่ว่าอย่างที่บอกผมก็จะคัดเอาเกาะเอาตัวทะเบียนที่ไม่สวยไว้ข้างหลังนะครับเพราะว่าข้างหน้าเราต้องการให้มันสวยๆหน่อยเห็นไหมทะเบียนขอบเป็นรอยเป็นอะไรเงี้ยนะมันขัดไม่ออก มันฝังละ ช่างนัดเชียร์ทีมอะไรนี่ครับ นี่ This is Anfield นี่ ผมดูตั้งแต่รุ่นล็อบบี้ฟาวเลอร์อะแต่หลังๆเอาสารภาพตามตรงเลย ไม่ค่อยได้ดูเหมือนกัน คันนี้นะครับ กรอบป้าย อันนี้ผมก็เป็นคนเปลี่ยนเองแหละนานละเดี๋ยวผมดึงให้ดูนะ เห็นไหม เห็นไหมบางทีเห็นมันสภาพสวยๆเห็นไหมมันกรอบ ถ้าพลาสติกดีๆพลาสติกยังไม่กรอบนะมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับมันดึงแล้วมันจะเหนียวมันจะแกะไม่ออกเนี่ย เนี่ย เห็นป่ะ แล้วเดี๋ยวพอมันไป พอมันไปหล่นไปแตกข้างนอกนะครับ ใส่ไม่ได้อีก หายอีกป้ายเปยหายอีกงานเข้าอีกเพราะฉะนั้นคอยดูมันนิดนึงผมถอดป้ายมาแล้วเดี๋ยวเราจะทำการล้างแล้วก็ไขน็อตออกนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูป้ายใหม่นะ ถามว่า ใส่กรอบป้ายแบบไหนดีแล้วแต่ชอบครับเป็นเหล็กก็ดีเหมือนกัน มันทนทานดีแต่ว่าต้องเข้าใจมันด้วยนะเวลามันเวลามันไอเนี่ย เวลามันยื้ออ่ะมันยื้อกันชนหลุดเลยนะโอ้นี่กันชนแม่งเป็นไอนี่หมดแล้วนี่หว่าเนี่ย แลกเกอร์ลอก ต้องทำสี เนี่ยกันชนแลกเกอร์ลอกหมดเลยเนี่ย ฮึบนะเปิดมาแล้วก็สำรวจภายในครับ เป็นไงบ้างสาย daylight ยังอยู่ แอร์เออปกติดีโอเค
ขอบคุณรองเท้าเบรกเกอร์ด้วยนะครับ เป็นสปอนเซอร์เราเข้าปีที่สองแล้ว ใจดีมากครับพี่คนนี้นี่เขาให้รองเท้าผมคู่นี้มาครับ สีเขียวสวยงามเลย ไม่อยากจะบอกว่าเป็น limited นะครับ มีอยู่สี่คู่นะ ปกติเขาจะเป็นสีดำนะครับลายนี้ อย่างที่บอกครับรองเท้าเบรกเกอร์เนี่ยเขาไม่ได้ขายแต่รองเท้านักเรียนนะ ส่วนมากเราได้ยินชื่อนี้เราจะชินกับรองเท้านักเรียนนะครับ รองเท้าแฟชั่น sneaker หรืออะไรรองเท้าฟุตซอลสวยๆเขาก็มีนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ในแอปส้มเขาก็มีขายนะเผื่อใครอยากได้นะ หรือว่าพิมพ์เบรกเกอร์นะครับใน Google นะครับเดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะมีลิงก์เข้าไปดูเลยนะครับ ว่าเขาจะมีรองเท้าแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับเบรกเกอร์ครับขอบคุณครับ
โอเค ผมก็ยังจะพูดเหมือนเดิมนะมีคนบอกเยอะ เนี่ยถ่ายเนี่ยจะขายของใช่ไหมใช่ <laughs> มีขาย แกะมาดูครับกรอบป้ายเนี่ยมันจะมี ถ้าเป็นกรอบป้ายพลาสติกแบบนี้นะ มันจะมันจะมี เป็นขนาดมันจะมีแบบสั้นแบบยาวอันนี้เป็นแบบสั้นแผ่นหนึ่งยาวแผ่นหนึ่ง ส่วนมากที่นิยมก็คือเอาแผ่นยาวไว้ข้างหน้านะครับแผ่นสั้นไว้ข้างหลังเพราะว่าข้างหลังเนี่ยบางทีอ่ะพื้นที่มันน้อยมันใส่แผ่นยาวไม่ได้แต่ผมจะให้ดูสองขนาด เนี่ยครับ You never walk alone ผมสั่งมาให้พี่ คนที่ติด สปริงฝาท้ายอ่ะ อันนั้นก็เด็กหงเหมือนกัน สั่งมาให้แกแล้วแกรถแกก็ยังไม่ได้ป้ายสักทีนะ ผมก็เลย ติดรถผมก่อนเดี๋ยวผมสั่งให้เขาใหม่ นี่ อันเนี้ยกรอบป้ายยี่ห้อเนี้ยมีปัญหานิดนึง จะบอกว่ามีปัญหานิดนึงคือ ข้างหลังมันไม่มีรูน็อกนะครับ มันจะมีอีกแบบหนึ่งมันจะมีรูน็อกแล้วแทงได้เลยแบบเมื่อกี้ที่ผมแกะเดี๋ยวผมหยิบให้ดูก่อนถ้าสังเกตดูนะครับถ้าเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยถ้ากรอบป้ายเป็นแบบนี้เห็นไหมมันจะมีรูน็อกมาเห็นไหมแล้วรูเนี่ยเราสามารถแทงได้เลยโดยที่เราไม่ต้องมานั่งวัดนะครับว่ามันตรงไม่ตรงนะเห็นไหม เนี่ย ผมทำให้ดูนะ อันนี้แบบลูกทุ่งเลยนะส่วนมากผมจะไม่ใช้ส่วนมากผมจะสว่านไขเพราะว่าบางทีเวลาเรากระแทกอ่ะอาจจะแตกแต่บ้านใครไม่มีสว่านใช้วิธีนี้ได้เพราะว่าพลาสติกมันบางดูนะผมทำให้ดูนะเอาไขควงแทงเข้าไปอย่างนี้ดูนะ นี่นะ กระแทก เห็นไหม รูมันทะลุแล้วเห็นไหม เนี่ยอันนี้ง่ายแล้วรูเนี่ย ไอ้รูที่เขาน็อกมาเนี่ย มันมันถ้าเป็นรถญี่ปุ่นมันใส่ได้เลยแต่ถ้าเป็นรถยุโรป มันจะใส่ไม่ได้เพราะรูมันจะไม่ตรงพวกฟอร์ดเงี้ยไม่ได้นะแต่ว่าเงี้ยรถญี่ปุ่นอ่ะบรรดารถญี่ปุ่นอีซูโตต้าฮอนด้าเป๊ะเลยรูนี้เลยยิ่งข้างหลังอ่ะที่มันที่มันยึดอยู่กับที่อ่ะที่มันอะไรไม่ได้อ่ะ เนี่ยมันจะพอดีนะประมาณนี้ ส่วนอันนี้เราจะทำยังไง วัดแล้วเจาะ เดี๋ยวมาดูวัดยังไงผมให้ดูนี้ก่อนเนี่ยครับเห็นไหมที่ผมบอกขนาดมันไม่เท่ากันเห็นไหมครับอ่ะให้ดูตรงๆขนาดมันไม่เท่ากัน นะอันนึงสั้นอันนึงยาวเดี๋ยวผมจะอันยาวไว้ข้างหน้าเพราะว่าอย่างนี้อ่ะดูก่อน อันยาวเนี่ยมันติดงี้ได้ เนี่ยครับอันยาวมันติดแล้วมันอยู่อย่างนี้เห็นไหม ถ้าเราอันยาวไปติดข้างหลังคันนี้ข้างหลังน่าจะใส่แบบยาวไม่ได้ให้ดูก่อน เห็นไหมข้างหลังเนี่ยพื้นที่มันแคบ ใส่แบบยาวได้ไหมอ่ะก็ยังได้อยู่ยังได้อยู่แต่ว่าเราสังเกตดูตรงมุมเห็นไหมขอบมันก็จะชิดตรงนี้ไป นะคิดว่าไม่ได้คิดว่าไม่ได้คิดว่าลงไปแล้วมันจะเบียดแน่ๆ เห็นไหมมันจะเบียดตรงนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะอันสั้นไว้ข้างหลังนะครับแล้วก็อันยาวไว้ข้างหน้านะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะแล้วก็ติดก่อนแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะมาแกะอันนี้ออกก่อนแล้วก็ไปทำความสะอาดกันอ่ะ นานๆเราจะแกะมันออกมาทีนะครับทำความสะอาดซะหน่อย ข้างหลังนี่หนักเลยเดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลัง นี่เราเช็ดก่อน ต้องระวังให้ดีนะสีลอกกันเนี่ย เดี๋ยวได้เคม เคมประกันก่อน มันเคยไปทำสีมาแล้วครับกันชนเนี่ยมันก็เลยเป็นแบบนี้แหละมันไม่ได้มันไม่ได้นี่โรงงานเนี่ยเนี่ยมีรอยหมดเลยเนี่ยอ่ะทำความสะอาดนะครับมาเราไปดูข้างหลังกันอย่างที่บอกข้างหลังอะเยอะเลย เดี๋ยวดูสี สีแม่งเพี้ยนเลยข้างหลังอะ เห็นป่ะเห็นป่ะเป็นรอยกรอบป้ายเลยเนี่ย ฮึบ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าคันนี้เป็นรถผมแล้วผมมาเช็ดให้นะผมเช็ดให้ทุกคันนะจริงๆ ถ้าสังเกตดูจากคลิปอะที่ผมทำอะจะรู้เลย ผมมาดูแลค่อนข้างดูแลรถลูกค้านะครับแล้วก็คันไหนมาทำเรารู้ว่าชิ้นเนี้ยมันไม่ค่อยมีคนถอดหรอกเราก็ถอดแล้วก็ทำความสะอาดให้นะ เนี่ยดูดิ เขายังชั่วหน่อย รถเลอะแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปล้างผมบอกแล้วสีขาวเลอะง่ายแต่เลอะแบบไม่เห็น เลอะแบบไม่เห็นเป็นยังไงมันเป็นอย่างนี้ครับนี่ เห็นรอยเลอะไหม เห็นไหมมันเป็นรอยขี้ฝุ่นรอยอะไรเงี้ยรอยเลอะแล้วรถมันก็จะแบบว่าเหมือนรถมีขี้ไคลอ่ะ เหมือน อย่างที่บอกเหมือนอาการเหมือนมันมีขี้ไคลเกาะอ่ะ มันเหมือนเหมือนน่ะไม่รู้ว่าเขาใช้คำว่าขี้ไคลอ่ะมีขี้ไคลเนี่ยแล้วดูดิ เนี่ยสีขาวมันจะเห็นง่ายเลย สองสีเนี้ยดูแลยากที่สุด สีขาวกับสีดำ สีดำยิ่งหนักเลย สีดำนี่ยิ่งหนักเลยสีดำนี่แบบเดินผ่านก็เป็นรอยแล้วสีขาวมันก็จะเลอะเลอะแบบนี้แหละแต่รอยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ตัวกรอบป้ายนะครับทำความสะอาดเขาหน่อย นะไม่ตัวกรอบป้ายเดี๋ยวโทษทีพูดผิดตัวป้ายนะครับตัวป้ายทำความสะอาดเขาหน่อย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าอีกอันนึงอ่ะถ้า เจ้าของรถคันที่ติดไอ้นี่ไปนะ Ford Next Gen นะเขามาใส่นะเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูว่ามันต่างกันตรงไหนนะ ไอ้รถญี่ปุ่นกับรถ ยุโรปเนี่ยมันต่างกันยังไงนะต้องเจาะแบบไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าอันนี้ยังไงก็ต้องเจาะ ป้ายเนี่ย ป้ายทะเบียนเนี่ย เขาจะมีตัวเลขผมเคยทำคลิปไปทีหนึ่งแล้วก็มีคนเขาบอกว่าโอ้ยเขาไม่สนใจหรอกจริงๆมันก็ไม่จำเป็นหรอกต้องสนใจหรอกว่าเลขมันเป็นเลขอะไรเพราะมันเป็นเลขรันในการผลิตกรอบป้ายเฉยๆแต่อย่างที่บอกอ่ะถ้าจะให้ถูกนะครับ เลขน้อยอยู่ข้างหน้า เลขเยอะอยู่ข้างหลัง แต่มาหน้าร้านผมแล้วผมก็ไม่สนเหมือนกันว่าอันไหนเลขอันไหนเลขอะไรนะอันไหนข้างหน้าข้างหลังนะยกเว้นว่ากรอบใหม่จริงๆผมถึงจะใส่ตามนะครับอันนี้ เราต้องการแค่อันไหนสวยไว้ข้างหน้าอันไหนไม่สวยไว้ข้างหลังแค่นั้นเอง นี่ผมจะให้ดูนะครับมันจะมีสองเลข นี่ ปิดนี้ ลงท้ายด้วยสองเจ็ดกับสองแปด เห็นไหม เห็นไหมลงท้ายด้วยสองเจ็ดกับสองแปดเห็นไหมครับมันเป็นเลขรันรันในการผลิตแหละจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกแต่ว่าถ้ามันใหม่ทั้งคู่เราก็จะเอาเลขน้อยไว้ข้างหน้าเลขเยอะไว้ข้างหลังแต่ว่าอันนี้ ดูจากสภาพแล้ว นะ อันนี้ไปข้างหน้าครับสวยกว่าอันนี้ไปข้างหลังนะครับก็เป็นรอยเห็นไหม ตัวป้ายเป็นรอยอ่ะเดี๋ยวเรามาเจาะกันอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ สว่าน ผมว่าเดี๋ยวนี้มีหลายบ้านก็มีแล้วแหละ นะครับ ดอกสว่าน <coughs> เอ็ม หก หรือ เอ็ม สี่ วะจำไม่ได้ เดี๋ยวดูก่อน เมื่อก่อนจะเรียกแต่ว่าน็อตเบอร์สิบน็อตเบอร์สิบคุณไปซื้อดอกสว่านบอกเอาน็อตเบอร์สิบเขาก็ไม่รู้หรอก นะ น่าจะ เอ็ม สี่ มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ <coughs> เอ็ม หก น็อต เอ็ม หก นะครับดอกสว่าน เอ็ม หก นะ มีเลย นี่ดอกสว่าน เอ็ม หก นี่ นะ เรียนวิชาเครื่องวัดตั้งแต่ปวชนะ ไม่มาใช้แล้วลืมดูดูเวอร์เนียไม่เป็นเชื่อไหม ตอนแรกอะตอนมาอยู่ใหม่ดูเวอร์เนียไม่เป็นดูตัวเลขแล้วก็งง ตอนนี้ได้แล้ว อ่ะ แล้วก็ อุปกรณ์ต่อไปนะครับ ไม้บรรทัด นะบ้านผมใช้ฉากเลยง่ายสุด นะใช้ฉากวัดเข้ามุมแล้วก็ไขควงหนึ่งอันนะครับเป็นปากแบนอันหนึ่งปากแฉกอันหนึ่งนะไขควงปากแบน ทำอะไรอันนี้ก็หัวใจเลยเนี่ยเอาไว้งัด ข้างหลังเขาจะมีตัวเลข เขาจะมีตัวเลขอยู่เห็นไหมหนึ่งเห็นไหมหนึ่ง แล้วก็สอง เห็นไหมครับงัดตามตัวเลข แทงเข้าไปแล้วงัด อันนี้ปากมันใหญ่ไปเนี่ย คือเลขหนึ่งอ่ะมันงัดไม่ได้เลขหนึ่งมันไม่มีที่แทงนะครับผมแทงเลขสอง จริงอ่ะไม่ต้องตามเลขหรอก ตรงไหนก็ได้มีตรงไหนก็งัดเข้าไปก่อน นี่ คือไขควงผมปากมันใหญ่ไปหน่อยมันก็เลยงัดยากนิดนึงนี่ออกหมดละ ตรงนี้ก็จะเป็นล็อกงี้เห็นไหมครับแล้วก็ดึง นี้ นี่ เห็นไหม เฮ้ย อืมออกแล้ว เห็นไหมครับดึงแค่ข้างบนก็หลุดแล้ว นะ สิ่งที่ควรสังเกตนะครับคือข้างหลัง เพื่อป้องกันความเสียหายคนงัดตามลำดับกำหนดอ่าแล้วก็ดูตัวหนังสือให้มันอยู่อย่างนี้นะครับ ให้มันให้มันอ่านหนังสือออกให้มันอ่านตัวหนังสือออกเพราะมันจะมีข้างบนข้างล่าง ข้างหน้าเขาจะมีเขียนเลยบอกนี่ด้านบนเห็นไหมครับอ่ะเราแกะทั้งสองแผ่นก่อน อย่างที่บอก ผมจะเอา แผ่นยาวไว้ด้านหน้าแผ่นสั้นไว้ด้านหลังนะครับ เพราะว่าเวลาเราเวลาใครเวลาเวลาลูกค้าบอกเอา หลังยาวหลังยาวดูแล้วมันยังไงไม่รู้ เหมือนเราเป็นคนขี้เกียจไงไม่รู้นะ ไม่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 ได้เกี่ยวกัน ปึ๊บ อ่าโอเคออกหมดแล้ว ทีนี้ถามว่า จะเจาะยังไงให้มันตรงมามาดูกันเอาทีละอัน สองแผ่นเนี้ยสลับกันได้อันไหนก็ได้อันไหนข้างหน้าไหนข้างหลังก็ได้จะจะใส่แผ่นยาวจะใส่แผ่นสั้นได้หมดนะครับเอาแผ่นหน้าก่อน หนึ่งแผ่น นะผมจะเขียนเลยว่า F เอาเนี่ย ไขควงผมเนี่ยใช้อย่างนี้ละ F นะ front เห็นไหม อ่ะมาดูกันวิธีการนะครับวิธีการใส่ของผมนะอย่างนี้นะ ผมจะเอาด้านหลัง เห็นไหมครับอันนี้คือด้านหลังนะ ประกบเข้าไปอย่างนี้ดันเข้าไปอย่างนี้ มันจะมีจุดอยู่ จุดนี้คือตรงกลางนะครับ เราดูจากโลโก้ โลโก้โตโยต้าอยู่นี่ ตรงจุดให้อยู่ตรงกลางโลโก้ แล้วก็ทาบให้ตรง เห็นไหมอันนี้คือหัวน็อต เห็นไหมครับ อ่ะผมจะอยู่งี้ประมาณนี้ เสร็จแล้วเรา mark ผมจะใช้ไอ้ไขควงเนี่ย mark นะครับ พอ mark เสร็จแล้วมาพอ mark ได้จุดแล้วใช่ไหม เราก็อยากให้มันสูงแค่ไหน เราก็เอาเนี่ยทาบไว้กับตรงรูน็อต อยากให้มันสูงแค่นี้ อ่าผมอยากให้มันสูงแค่นี้ นะ มันจะได้ไม่บังข้างล่าง ให้มันสูงเนี้ยนะ เราก็ขีด อ่าผมอยากได้สูงแค่นี้ผมก็ขีดไว้ให้มันตรงหัวน็อตพอดีนะครับ หลังจากที่เราวัดแล้วนะครับ มาเรามาดูกัน ที่เราไม่ได้วัดดิหลังจากที่เราไปทาบแล้วเราขีดใช่ไหม เนี่ยครับ มันจะมีรอยที่ผมขีดไว้เห็นไหมมีอันนี้หนึ่งนะครับ อันนี้หนึ่งแล้วก็ความสูงตรงนี้อีกหนึ่ง นะทำเหมือนกันหมดแล้วข้างหลังผมก็ทำแล้ว เสร็จแล้วเราก็เอาไม้บรรทัด มีไม้บรรทัดใช้มีไม้บรรทัดใช้ไม้บรรทัดนะครับ ผมใช้ฉากมันจะได้ตรงนี่ครับ ผมทางนี้นะผมเอาฉากทาบปุ๊บ นี่ แล้วผมก็ขีด นะเห็นไหมได้หนึ่งเส้น อีกเส้นหนึ่งก็ข้างนี้ นะครับ แล้วก็ขีด อย่างที่บอกครับว่า ทำไมถึงมาร์กว่าเป็นข้างหน้าข้างหลัง เพราะว่า มันจะไม่มันมันข้างหน้ากับข้างหลังอะความสูงมันจะไม่เท่ากัน ไอ้ซ้ายขวาไอ้ระยะซ้ายขวามันเท่ากันอยู่แล้ว เห็นไหมครับ นี่ นะ เสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้ครับ เห็นไหมเนี่ยเราขีดอันนี้ลงมาปุ๊บใช่ไหมครับ อันนี้เราขีดลงมา เราขีดขวางตรงจุดตัดเห็นไหมครับ ผมก็ขีดให้แค่ตรงนี้เราก็จะได้จุดตัดแล้วเพื่อที่จะเอามาเจาะน็อตนะครับอ่ะข้างหลังเหมือนกันเดี๋ยวผมจะขีดข้างหลังก่อน อาจจะได้ทีเดียว นี่อยู่ตรงนี้ อย่างที่บอกระยะซ้ายขวามันพอๆกันครับ แต่ว่าระยะไอ้สูงต่ำไม่เท่ากัน นี่ อันนี้ความสูงอยู่ตรงนี้เลย นี่ความสูงอยู่ตรงนี้เลย นะครับอันเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ อันนี้อยู่ตรงนี้ ฉากผมมันสั้นนะครับ ถ้าเป็นไม้บรรทัดมันจะยาวดีใช่ไหมบรรทัดเราเกาะขอบก็ได้ไอ้บรรทัดฟุตเหล็กอะ แต่ว่าผม ถนัดฉากมากกว่าง่ายดี ง่ายสุดเลย โอเค นะอ่ะอันนี้จะเป็นจุดตัดอยู่ด้านบน เสร็จแล้วเราก็เจาะครับนี่ครับเสร็จแล้วเราก็เจาะเห็นไหมนี่จุดตัดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเจาะเลย บังไหมไม่บังเนาะ อึ๊บ นี่เข้าไปแล้ว แล้วก็ควานนิดนึงชึบนะ อันนี้ก็เหมือนกันสองครับ นะขวานิดนึงนะ นี่อันนี้ข้างหลังเห็นไหมรูมันสูง อันนี้ข้างหน้า ปึ๊บ ข้างหน้ารูมันลึกลงมาหน่อย โอเคเนาะ เห็นไหมครับอ่ะเสร็จแล้วเราเราเดี๋ยวเราเอาไปเอาเดี๋ยวเราเอาไปใส่แต่ว่าก่อนที่จะใส่นะผมแนะนำงี้อันนี้มันจะมีตัวล็อกป้ายใส่ไขตัวล็อกป้ายไปก่อน นี่ครับอันนี้มันจะมีตัวล็อกป้ายเห็นไหมมันจะมีน็อตนะครับแล้วก็มีตัวล็อกป้ายอยู่ นี่ เดี๋ยวพอมันไปขึ้นบนรถแล้วมันจะไขยากเพราะตรงนี้มันไม่ได้น็อกเกลียวมานะครับ แล้วเวลามันไขลงมันไขยาก เรางี้ไว้ก่อนนะนี่ ปึ๊บใส่เข้าไปนี้ งี้แล้วก็ไขเข้าไป แต่อย่าไขแน่นนะครับไขให้พออยู่นะ อ่าโอเค ไขให้หมดเลย อ่ะ เสร็จแล้ว เราเอาไปใส่รถครับ น็อตเขาเป็นแบบนี้ น็อตที่เขาให้มาเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นใช้น็อตแบบนี้นะครับอย่าไปเอาไอ้น็อตเบอร์สิบแล้วก็ลองแหวนนะคือเขาให้แบบนี้มาก็ใช้แบบนี้ที่ต้องใช้แบบนี้เพราะว่า ถ้ามันเป็นน็อตรองแหวนเนี่ยเดี๋ยวพอมันลงไปเนี่ยน็อตมันจะสูงขึ้นมานะครับพอสูงขึ้นมาเสร็จมันจะดันป้ายมันจะกดไม่ลงนะ วันนั้นเขาให้อะไรมาก็ใช้อย่างนี้นะครับไม่ต้องกลัวมันหลุด มันไม่คลายแน่นอนเพราะว่าพอมันเข้าไปอย่างนี้แล้วป้ายมันกดเข้าไปปุ๊บมันคลายออกไม่ได้นะครับเพราะน็อตมันหมุนออกไม่ได้น็อตมันดันอยู่ นะมันจะคลายน็อตมันก็ต้องหลวมออกมาใช่ไหมนี่มันคลายไม่ได้อะเรามาดูครับว่าเมื่อกี้ผมเจาะไว้มันตรงไหมเรามาทาบดูทาบแล้วไขเข้าไป ถ้าไม่ตรงก็เหลานะครับคือ ไม่ตรงก็อย่าไปฝืนเพราะว่าพอฝืนนะป้ายมันงอ พอตัวป้ายมันงอเสร็จมันก็จะกดไม่ลงอีกนะครับ นี่โอเคนะ เราดูให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่เราจะเก็บนะก่อนที่เราจะใส่ป้ายเข้าไปเพราะว่าถ้าเราใส่ป้ายใส่ป้ายเข้าไปแล้วเนี่ย ใส่ป้ายเข้าไปแล้วมันแกะยากนะ โอเคอ่ะมาดูซิว่ามันตรงไม่ตรง นี่ เห็นไหม มันจะมีลูกศรบอกอยู่เห็นไหมครับว่า ด้านบนมันจะอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับเนี่ยตรงกับโลโก้พอดี ถ้าตรงแล้ว กดป้ายเข้าไปครับ ข้างหน้าผมจะเอาป้ายยาวแล้วก็กรอบป้ายอันที่สวยๆใส่นะครับ ใส่เข้าไปก่อน กรอบป้ายใส่เข้าไปก่อนนะไอตัวป้ายป้ายทะเบียนใส่เข้าไปก่อนแล้วก็เอาหัวล็อกเนี่ยล็อกขึ้นมาไขไว้ ให้มันอยู่ เนี่ยมันจะมีปัญหาตอนกดป้ายเนี่ยถ้าทำไม่ดีนะงั้นกดยาก นี่ อันนี้ก็งี้ ใส่งี้ เนี่ยป้ายไม่ตรง คลายนิดนึงเอาให้มันอยู่ตรงกลาง ถ้าป้ายทะเบียนปลอมนะ บอกเลยใส่ไม่ได้ใหญ่ ป้ายปลอมขอบมันใหญ่ต้องมานั่งพับขอบก่อนไม่งั้นมันจะใส่กรอบป้ายแบบนี้ไม่ได้ถ้าใครใช้ป้ายทะเบียนปลอมนะครับแนะนำเป็นกรอบที่เป็นเหล็ก ผมมีอยู่อันนึงนะป้ายทะเบียนปลอมไม่รู้ยังอยู่ไหมเคยสั่งทำทีนึง ป้ายเก่ามันโดนตัด ก็เลยสั่งป้ายปลอมมาเสียเงินไปแปดร้อยนะครับสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ใช้ เพราะว่าไม่กล้าใส่ครับกลัวโดนตำรวจเรียกอ่ะผมว่าเอียง ผมดูด้วยตาแล้วผมว่าเอียง เอียงครับเอียงแบบรับไม่ได้ด้วยเอียงเยอะด้วย เห็นไหมเห็นไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเหลา มันเอียงขึ้นอย่างนี้ใช่ป่าวะ เออ ข้างขวามันสูงกว่านะครับเห็นไหมมันเอียง ข้างขวามันสูงกว่าเราจะต้องเดี๋ยวผมจะเหลาข้างเดี๋ยวผมจะเหลาข้างขวาขึ้นข้างบนนะมันจะได้กดลง มันแต่ถ้าเราเหลาข้างซ้ายลงข้างล่างเงี้ยแล้วยกขึ้นเงี้ยเดี๋ยวป้ายมันจะร่วงได้เห็นไหมครับเอาเหลาขึ้นข้างบนจะได้นี่อ่ะเดี๋ยวแกะออกมาก่อนอย่างที่ผมบอกก่อนที่เราจะเก็บป้ายเข้าไปนะครับเราจะเหะเราเอาให้มันตรงก่อนไม่งั้นเดี๋ยวพอกดเข้าไปแล้วมันแกะไม่ออกนะอันนี้เอียงน่าเกลียดด้วยบอกเลยมันดูด้วยตาแล้วเห็นเลยว่ามันเอียง ไม่มีอะไร perfect ที่สุดหรอกครับที่เราทำเองอ่ะจริง บางทีก็ต้องมีแก้ไขบ้าง อันนี้รถตัวเองนะมันยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเราพอเป็นรถลูกค้านะครับ แล้วเราทำไม่ดูนะ แม่งงานเข้าอ่ะเขาสั่งแกะก็ต้องแกะแตกเราก็ต้องรับผิดชอบเพราะนั้นต้องดูให้ดี บางทีเวลาผมติดตั้งนะผมจะถามลูกค้าเลยพี่โอเคไหมถ้าลูกค้าบอกผมโอเคแล้วเป็นอันจบนะถ้าเขาให้แกะไม่ได้แล้วนะเพราะว่าก็พี่โอเคแล้วอ่ะเอาพูดตรงๆนะ อ่ะ เหลานิดนึงเหลามันขึ้นข้างบนนิดนึง งี้ แล้วก็สว่านเนี่ยเหลาขึ้น งี้ ไม่ต้องเยอะเดี๋ยวมันไอ้นี่เกิน ไขน็อตเข้าไปก่อนแล้วก็ระดับน้ำทาบครับว่ามันตรงไหมยังเอียงอยู่เลย งี้ เหลาแม่งตรงเนี้ยเสียเวลาถอดเข้าถอดออกไปไกลเสียเวลาเหลาแม่งตรงนี้เลยแต่ว่าระวังนะระวังโดนรถ เวลาทำอย่างนี้ต้องระวังโดนรถ หลังๆมาผมไม่ค่อยได้เอาแบบนี้มาขายนะ คือแบบอย่างที่บอกอ่ะมันถ้ามันน็อกรูมามันเจาะรูง่ายกว่าเดี๋ยวไว้ผมติดป้ายที่มันน็อกรูนะเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูอีกอันหนึ่ง มันไม่ต้องเหลาเลยมันง่าย น็อกรูมายังไงมันก็ตรง โอเค รับได้อยู่ อ่าโอเคตรงละ ไขน็อตให้แน่นครับ อ่ะนี่นะครับ เข้าไปแน่นแล้วนะ เข้าไปแน่นแล้วนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ อันหน้าผมจะใช้ป้ายยาวนะ ป้ายยาวกดเข้าไป You never walk alone นี่ ใส่เข้าไปอย่างนี้ เช็ดให้มันสะอาดก่อนนะ ถ้ามันเลอะข้างในนะครับ มันจะทำอะไรไม่ได้เลยนะ เช็ดให้สะอาดก่อน ฮึบ ใส่เข้าไปครับ กดจากข้างบนลง นี้ แล้วก็กดลง ฮึบ มันจะมีกิฟทุกตัวนะครับ ตรงนี้ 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 นี่ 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 เอามือคลำดูครับ ตรงไหนมันเพเยอ ถ้าไม่มีแปลว่าใช้ได้ แต่ถ้ามีต้องบีบลงให้ได้นะครับ เรียบร้อยครับ กรอบป้ายนะ เดี๋ยวผมเหลือข้างหลัง เดี๋ยวข้างหลังผมไม่ใส่เอง เดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนึงว่ามันต่างกันตรงไหนนะ มันร้อน ไม่อยากเอากล้องออกไป ประมาณนี้ ข้างหลังก็เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปเหลาไปอะไรเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวผมไปติดข้างหลังก่อน เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จครับว่ายังไงนะ โอเคนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กรอบป้าย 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 เป็นกรอบป้าย เห็นไหมอันนี้ยาว อันนี้ยาว อ่ะ ผมมาให้ดูข้างหลัง ข้างหลังสั้นนะ ไม่ใช่เป็นคนหลังยาว เป็นคนหลังสั้น นี่ นี่ครับ เห็นไหมอันนี้ขอบสั้น เป๊ะเลย แต่ว่าอย่างที่บอกผมก็จะคัดเอาเกาะเอาตัวทะเบียนที่ไม่สวยไว้ข้างหลังนะครับ เพราะว่าข้างหน้าเราต้องการให้มันสวยๆหน่อยเห็นไหมทะเบียนขอบเป็นรอยเป็นอะไรเงี้ยนะ มันขัดไม่ออก มันฝังละ โอเค อ่ะ ดูข้างหน้าอีกทีหนึ่งช่างนัดเชียร์ทีมอะไรนี่ครับ นี่ This is Anfield นี่ ผมดูตั้งแต่รุ่นล็อบบี้ฟาวเลอร์อะแต่หลังๆเอาสารภาพตามตรงเลย ไม่ค่อยได้ดูเหมือนกัน หลังๆมาก็ไม่ค่อยได้ดูเหมือนกันนะครับ บอลน่ะ คือแบบ พูดง่ายๆอ่ะ เมื่อก่อนตอนเด็กๆนะ เฮ้ย มึงเชียร์อะไรวะ เพื่อนแต่ละคนแม่งแมนยู แมนยู กูฉีกเลย กูหงแถวบ้านแมนยูสามคนแล้วเราฉีกเลยหงแล้วเราก็ตามดูนะ เล่นบอลเป็นบ้างนิดๆหน่อยๆ ตามดู แต่อย่าบอกว่าแต่จะแต่ว่าไม่เคยแทงนะครับ เพราะแทงทีไรเสียทุกทีนะครับ หงเนี่ยต้องต้องแทงทีมต้องแทงฝั่งตรงข้ามทุกทีนะ อุ้ยชวนเล่นการพนันไม่เอาไม่เอา โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ อย่างที่บอกมีขายครับทำคลิปสอนเนี่ยมีขายนะ ซื้อที่อื่นทำตามก็ได้ หรือว่าอยากจะอุดหนุนกันก็ทักมาถามครับ มีขายนะ ช่างนัดครับ ช่างนัดร้านเรดครับ พิมพ์ค้นหาใน Google ได้ครับ มีทุกแพลตฟอร์ม รบกวนฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งฝั่งฝั่ง YouTube นี่จะจะห้าหมื่นละใกล้ละใกล้ละโอเค อยากให้มันเกินเกินขึ้นไปเรื่อยๆนะ อ่ะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับมีคลิปสอนอะไรดีๆหลายๆอย่างนะครับสำหรับแล้วก็สำหรับไอ้คันเนี้ย ไอ้ Fortuner คันเนี้ยเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวผมจะใส่อันนี้อีกผมจะใส่ไฟหรี่เลี้ยวแก้มนะ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาแล้วก็ใส่อันนี้มันน่าจะต้องถอดอันนี้ออกเลยแล้วก็ทำใหม่เพราะว่าไอ้ตัวครอบเนี้ยตัวครอบไฟเลี้ยวแก้มเนี่ยมันไม่ใช่มันมันเป็นของแต่งนะครับไม่ใช่ของมันนะแต่เราจะใส่เป็นไฟหรี่เลี้ยวตรงนี้ คันไหนที่มีไฟตรงแก้ม แสดงว่ามันไม่มีไฟตรงกระจก คันไหนที่มีทั้งไฟตรงแก้มและตรงกระจกแสดงว่ากระจกเนี้ยไปทำมา ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปครับ ลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ